สวัสดีครับ วันนี้มานั่งชิวๆดื่มรับลมเย็นๆยามพระอาทิตย์ รับ ทิวเขา นะอ่างเก็บน้ำ ห้วยปือ ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัด นครนายกครับผม ลมเย็นๆนะครับ กับดอกไม้บนสันเขื่อน อากาศเย็นครับ มันเป็นช่องเขา มากับรถคู่ใจเจ้าคาริเบียนสปอร์ตี้ เดิมๆนะครับ ใส่ตรงเตงยก7 นิ้วหลัดยาง มัด เอาไว้ท่องเที่ยวครับผม คันนี้ อันนี้คือบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วยปือยามเย็นนะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยว ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดมาเที่ยวครับ อ่างเก็บน้ำห้วยปือก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับ เราก็นั่งดื่มชิวๆด้านหลัง เขาข้างหน้าผมก็จะเป็นศูนย์ อนุรักษ์ สัตว์ป่า คือเอาไว้รักษาสัตว์ป่าที่บาดเจ็บ เอามา พำนักรักษาอยู่ หลังเขาลูกนี้ ใครมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดนครนายกก็ ซื้ออาหาร มาบริจาคให้สัตว์กินได้นะครับ ช่วงนี้พระอาทิตย์ก็จะตกดินสวยเลยครับผม สวยมากครับมาเที่ยวนครนายกบ้านผมก็แวะมาเที่ยวนะครับอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนขุนด่านนะครับผม ตั้ง GPS มาว่า อ่างเก็บน้ำห้วยปือ ก็จะได้ ชมบรรยากาศ ยามเย็นแบบนี้นะครับแต่ถ้ากลางวันก็ร้อนนะครับผม วันนี้ผมก็มาจาก ลูกชายผมคันโปรด มาเที่ยวบ้านผมกันนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมสวัสดีครับ